สวัสดีจ้า วันนี้ยายเพ็ญพนมรุ้งมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำครีมอีกเหมือนเดิมค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะยายเพ็ญทำครีมแบบเฉพาะหน้า อันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำครีมทำทีเดียวเลยจะได้ทำทั้งหน้าแล้วก็ตัวดา นะคะ อันนี้ทำแบบ ขอพูดว่าเป็นครอบครัวเนาะครอบครัวใช้ได้ แฟนก็ใช้ได้หวานใจใช้ได้ ลูกเต้าลูกหลานเหลนหลนใช้ได้หมดค่ะ พี่น้องจ๋ากระสูตรง่ายๆแบบบ้านๆเองๆเหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เองจะไปพูดถึงว่ายายเพ็ญจะเอาอะไรมาทำให้พี่น้องดูนะคะ วันนี้นะคะยายเพ็ญขอบคุณมากนะคะ ที่เขามาดูค่ะ คลิปของที่แล้วที่ยายเพ็ญไอ พูดถึงเรื่องนวดหน้าด้วย ครีมนีเวีย เป็นไงบ้างครับพี่น้องลองไปทำแล้ว มีบางคนก็เขียนมาบอกว่าอุ้ยลองทำแล้วหนาชุ่มชื่น แจ่มใส คิ้วกระโดกเด้อค่ะ คิ้วโค้งเหมือนวงรูปเคียวเด้อระวังเด้อน่ะเรามาเจอกันจะได้ สวยหมดกันนะคะ พี่น้องจ๋า ที่นี่ก่อนอื่นยายเพ็ญต้องขอโทษก่อนเด้อในรูปของยายเพ็ญน่ะยายเพ็ญก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นหรอกกล้องน่ะมันช่วยพี่น้องจ๋ามันก็ไม่ได้ใส่ปิ้งประนันหรอกเนาะเองอายุ50กว่ามันก็เท่ากับสวยสมวัยเนาะขอพูดใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะว่าอุ้ยยายเพ็ญในนั้นอ่ะปิ้งเจนพอตัวจริงทำไมไม่ค่อยเหมือนในรูปกล้องมันก็มีส่วนด้วยจ้าพี่น้องจ๋า ยายเพ็ญก็ใช้กล้องราคาถูกนะไม่ใช่ว่าแพงดันไอ้กล้องดีแล้วก็ยายเพ็ญดันไปขึ้นกล้องพี่น้องจ๋าอุ้ย คือเองพี่น้อง ก็เลยว่า ผลพลอยได้เนาะไม่ว่ากันค่ะ ไงก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้สวยเท่าในกล่องในที่ว่าใส่ไปเด้อค่ะ มันก็ใสนั่นแหละแต่มันก็ไม่เท่านั่นถูกไหมกล่องมันดีจ้ะพี่น้องจ๋า ที่นี่ไงก็ขอบคุณนะคะ คุณ ผู้หญิงคุณผู้ชายและรุ่นน้องรุ่นพี่ทุกคนที่เขามาชมและก็ให้รูปหัวใจยายเพ็ญลา คนไม่ให้ก็ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่าช่องยายเพ็ญพนมรุ้งน่ะไปเรื่อยๆพี่น้อง สบายๆแมงรีบแมงรึงยายเพ็ญไม่เอาเร็วเอาแมงสบายๆยายเพ็ญ ขึ้นทีละขั้นจ้ะพี่น้องจ๋าขึ้นทีละขั้นปิดไฟก่อนนะคะเพราะว่ายายเพ็ญจะทำครีมให้ดู ช่องยายเพ็ญน่ะขึ้นไปเรื่อยๆขอไปช้าๆนะคะ ขึ้นบันไดไปช้าๆก็ตกบันไดพี่น้องตกมาแล้วทีหนึ่งพี่น้องอู้ยเจ็บไม่เอาหรอกค่อยๆไปแล้วช่องยายเพ็ญไปเรื่อยๆนะคะใครจะเป็นแฟนคลับหรือไม่เป็นแฟนคลับไม่ว่ากันก็ขอให้เขามาดู แล้วก็ไปทำดูนะคะ เองจะได้สวยไปด้วยกันเนาะเพราะว่าช่องยายเพ็ญนะคะพี่น้องจ๋าเคารพสิทธิ์ใครอยากทำทำใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรใครเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ว่ากันพี่น้องจ๋า โอ้ยผมวันนี้ก็คือไอ้นั่นเนาะ นั่นแหละยายเพ็ญก็คือสบายๆพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสมันไอ้ยะพูดซีเรียสนะ แล้วก็พูดตรงๆเนอะช่องยายเพ็ญอะเรียกว่าหนังเนาะหนังฉายเรียกวิดีโอก็โอ้โหมันก็รู้ไอ้หนังฉายแบบบ้านเองสมัยก่อนนะยายเพ็ญก็จะลงไอ้นั่นก่อนนะคะลงYouTube ก่อนเสร็จแล้วยายเพ็ญก็จะมาลง Facebook ทีหลัง นะคะแล้วก็ยายเพ็ญก็ไม่ได้ทำบ่อยนะคะพี่น้องจ๋า ยายเพ็ญก็ทำประมาณอาทิตย์หนึ่งจันทร์อังคารพุธเนี่ยประมาณ2คลิปถึง3คลิปก็พอเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ เบื่อกันง่ายค่อยๆไปพี่น้องจ๋า งั้นเองมาดูนะคะวันนี้นะคะยายเพ็ญต้มน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋ายายเพ็ญก็มีสูตรเหมือนเดิมค่ะไม่อะไรมากมายอันนี้ทำครอบครัวเลยนะคะทำสูตรครอบครัว พี่น้องจ๋าก็คือเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องเอาอะไรที่มันยุ่งยาก น้ำมะพร้าวพี่น้องจ๋า น้ำมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ น้ำมะพร้าวสกัดเย็นพี่น้องก็รู้อยู่ว่าสรรพคุณมันดีแค่ไหน ปรับผิวให้ชุ่มชื่นพี่น้องจ๋าปกป้องจากแสงแดดเองเอาสั้นๆก็พอนะคะแต่ยายเพ็ญใช้ประมาณครึ่ง น้ำมะพร้าวสกัดเย็นนะคะครึ่งขวดอันนี้ค่ะพี่น้องเองลองมาดูนะคะ แล้วยายเพ็ญก็จะเอาไอ้ วาสลีนแบบนี้นะคะแต่ยายเพ็ญหาแบบที่เป็นกระปุกไม่ได้เนาะเพราะมันหมดแล้วยายเพ็ญก็เลยเอาแบบนี้ยายเพ็ญเอาสามกระปุก3ส่วนนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ทำหลายเพราะว่าเองจะทำแบบให้พี่ให้น้องให้ลูกหลานทำดาทำได้ทางหนาได้ทำอะไรดาเนาะได้ให้ ลูกหลานเด็กหน่อยใครผิวแตกลูกหลานเองผิวแตกจับทำให้หมดพี่น้องจ๋า อันที่นี่วิธีทำเองมาดูวิธีทำนะจ๊ะพี่น้องเห็นไหมยายเพ็ญตั้งน้ำละเด้ออันนี้ยายเพ็ญเก่งจัดพี่น้องจ๋าจะให้ดูนะคะ ยายเพ็ญต้มน้ำร้อนแล้วเรียบร้อยค่ะ ยายเพ็ญตั้งน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วยายเพ็ญใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะครึ่งขวดอันนี้ค่ะ ต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อนด้วยพี่น้องจ๋าแล้วก็ปล่อยมันทิ้งเอาไว้ให้มันร้อนอย่างนี้แหละแล้วเองก็ใส่ไปทั้งขวดนี่เลยจ้ะพี่น้อง ใส่ไปทั้งขวดนี่เลยจ้ะ เสร็จแล้วก็ให้มันอุ่นอย่างนั้นแหละพี่น้องจ๋าใครมีช้อนกับคนก็ช้อนใครมี ไอ้อย่างกันนี่ก็ไว้คนอย่างกันนี่นะจ๊ะเนี่ยก็ง่ายดีพี่น้องจ๋าเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดี เนี่ยมันละลายเร็วเจนพี่น้องยิ่งหนาร้อนด้วยนะง่ายดีเจนนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ายังไงค่ะ เสร็จแล้วยายเพ็ญก็เปิดไอ้นี่ยายเพ็ญใช้สามไอ้กระปุกนะคะเพราะว่าจะต้องให้มันสีนวลๆพี่น้องจ๋าเองขอพูดนิดหนึ่งไอ้ เจลไอ้วัสลีนนะพี่น้องมันมาจากประเทศอเมริกาดู สมัย1859คือประมาณนี้กลัวพูดผิดเด้อกลัวพูดผิด คนชื่อโรเบิร์ตอะไรนี่แหละเขาเป็นนักเคมีนะพี่น้องเขาไปเจอไอ้น้ำมันชนิดหนึ่งมันคล้ายขี้ผึ้ง ก็เลยเขาเอามาทำมันมาจากไอ้ อะไรนะเจลปิโตรเลียมอุ้ย ไปอัดกลัวพิษเด้อพี่น้องจ๋าก็ได้มาคร่าวๆอย่างกันนี่แหละ ที่นี่นะเขาก็เอามาแล้วมันเป็นเหมือนน้ำมันไข่ขี้ผึ้งแล้วสรรพคุณมันก็ทำให้ผิวเรียบเนียนชุ่มชื้นพี่น้องเห็นไหมเองก็เอามาทำครีมกันมาทากัน และอีกอันหนึ่งพี่น้องจ๋าไอคนที่เลเซอร์คนที่ทำอะไรนะผ่าตัดเอาอันนี้ไปทาเด้อพี่น้อง มันจะนุ่มทำให้ผิวนุ่ม ทำให้แบบพวกเลเซอร์พวกอะไรนะมันจะนุ่มพี่น้องไม่ว่าเลเซอร์ตรงไหนก็ช่างเอาไปทาด้วยจ้ะแต่วันนี้ยายเพ็ญเอามาผสมกับน้ำมันมะพร้าวเนาะครั้งที่แล้วเองทำแบบว่า เฉพาะหน้าอันนี้เองทำให้ทุกครอบครัวเลยพี่น้องจ๋ายายเพ็ญใช่นี่ด้วยนี่ยายเพ็ญใช้ช้อนนั่นเอาเข้าไปนะคะ ยายเพ็ญใช่ระวังนะคะร้อนเด้อเด็กหน่อยเผื่อวิ่งมาเด้อค่ะระวังนะคะหมอมันร้อนค่ะพี่น้องจ๋า ยายเพ็ญก็ใช้ประมาณ3อันเพราะว่าจะให้มันนัวพี่น้องให้มันนัวมันเองอยากนัวเนาะ คนให้มันนัวนะจ๊ะ พี่น้องเอ้ยดีเช่นเดี๋ยวจะบอกด้วยว่ามีประโยชน์ทั้งหลายอย่างเดี๋ยวจะบอกนะคะ เองคนอันนี้ให้เขากันเซ็ตก่อนเนาะนี่ยายเพ็ญใช้3อันนะคะเขาเวลาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ก่อนนะคะเพราะว่าให้มันละลาย พี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อไอ้ ต้มน้ำให้มันเดือดเสร็จแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ให้มันไอ้เนี่ยให้มันอุ่นๆอยู่ในนี่แหละแล้วเองก็เอาทาง ไอ้มะพร้าวสกัดเย็นนะเอาทาง ขวดมันนี่แหละเพราะมันก็กันความร้อนเลยเนาะนะ ที่ยายเพ็ญเอา3ไหมเนี่ยเพราะว่าอะไรไหมจะให้มันขุ่นนัวพอดีพี่น้องถ้ามันใสโพดมันไม่ดี นะคะ นี่จ้า เห็นไหมมันจะพอดีเลยพี่น้องสามกระปุกนะพอดี แต่ถ้าใครมีเป็นกระปุกไอ้ที่ว่าอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวนะยายเพ็ญเอามาให้ดูมันหมดแล้วเนาะ อยู่ไหนเด้อนี่คือเดี๋ยวกันนี่เจอแล้วจ้ะพี่น้องถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องก็เอาแค่2กระปุกกระปุกหน่อยนะ แต่เป็นไปได้ให้ผสมกันไอ้แบบขาวกับแบบเจลเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ดีคือกันนี่อย่าเอาทิ้งมันเด้อเวลา สวัสดีจ้ากลับมาอีกแล้วพี่น้องจ๋าไอ้มือถือนะ ราคาก็ไม่แพงเนาะพี่น้องจ๋ามันก็เลยบอกว่าเต็มก็เลยยุบกึกไปพี่น้องก็เลยมาเริ่มใหม่ พี่น้องจ๋าสรุปเลยยายเพ็ญใช่ สีเด้อค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไม่ข้น ก็คือ น้ำมะพร้าวสกัดเย็นครึ่งขวดแก้วนั่นนะคะแล้วตัวนี้4ค่ะพี่น้องจ๋า4กระปุก มันจะพอดีพี่น้องจ๋า พอดีเด้อที่นี่เสร็จเรายายเพ็ญก็คนนะคนจนพี่น้องคนจนให้มันสีเข้าเดียวกัน ให้มันนั่นด้วยจ้ะให้มันจนเข้าเนียนกันเลยค่ะเดี๋ยวนะคะพี่น้องใจเพ็ญจะให้ดูเพราะว่าอะไรยายเพ็ญต้องปิดก่อนเพราะว่าอะไรทำคนเดียวนะไม่มีผู้ช่วยไม่มีอะไร assistant กับเขาดอกพี่น้องจ๋าทุกคนด้วยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นกันนี่เองคนให้มันนัวให้เข้ากันมันเป็นสีกันนี่ด้วยค่ะ นี่ให้มันเป็นเนื้อเนียนเดียวกันด้วยจ้ะ เนี่ย เห็นไหมคะ แล้วระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าวาสลีนอ่ะมันยังจะเป็นแบบเหมือนในก้อนเล็กน้อยๆไม่ต้องเด้อค่ะ เอาจนละลายให้มันเข้ากันเลย คนจนให้มันเนียนเข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า รอนิดนึงนะคะ เองก็เอาออกมา โทษทีนะคะนี่ เอามาวาง ผึ่งให้มันเย็นพี่น้อง ให้มันเย็นด้วยจ้ะปล่อยให้มันเย็นสักพักหนึ่ง นี่นะคะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋านัวเชียวค่ะ นัว นัวสวยเนาะ ผิวชุ่มฉ่ำพี่น้องจ๋าอย่าให้เรานะคะ จ้ามาคุยต่อที่นี่พี่น้องเองก็ปล่อยให้มันเย็นอย่างนี้ใช่ไหมปล่อยให้มันเย็น ให้มันเย็นระวังเลยค่ะลูกหลานวิ่งมาด้วยจีชนลมพี่น้องจ๋าเพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่บอกว่าวันนี้มันมีข้อดียังไงที่เอามารวมกันแล้วก็เอาแบบง่ายๆแบบบ้านๆเนาะก็คือน้ำมันมะพร้าวกับสกัดเย็นกับวาสลีน อันนี้ทำได้ทั่วทำหมดกันได้ครอบครัวทั้งหมดกันพี่น้องแล้วก็อยู่ได้ประมาณ5-6 เดือนเด้อถ้าเกิดว่าคนไหนคนอยู่คนเดียวนะแต่ถ้าคนไหนอยู่หลายคนจะเป็นว่าแป๊บหนึ่งก็หมด เพราะว่าไหนจะทาหนานวดหนาไหนจะทาตัวนะคะพี่น้องที่นี่ข้อดีของมันอะไรรู้ไหมคะพี่น้องจ๋า ข้อหนึ่งที่ทำเสร็จแล้วเลยหนึ่ง ทาหนาได้เป็นครีมทาหนาได้ทั้งวันทั้งคืนนวดเข้าไปพี่น้องนวดจนแห้งนะคะนวดเข้าไปพี่น้องอย่านวดทีเดียวนะคะ3จ้ะ สูตรยายเพ็ญอะ3 รอบ นวดจนแห้งเอาพอนวดแห้งเราปล่อยมันสักพักให้มันซึมอันนี้สำหรับคนผิวแห้งนะพี่น้องดีดีจะบอกไว้ให้แล้วก็หนาจะเนียนพี่น้องเนียนใส อันนี้จริงๆเด้ออันนี้ไม่คิดปดหรอกจริงๆเอง แล้วก็นวดแล้วก็รอบสองอีก นวดจนแห้งเด้อพี่น้องจ๋าก็คือสูตรนี้ก็คือสูตรของยายเพ็ญน่ะก็คือพยายามนวดอะไรก็จะนวดมันจนแห้งก็ไม่ใช่แห้งกรับหรอกเอาจนรัวมันแห้งนะคะ3 รอบ เสร็จแล้วพี่น้องก็ตอนเช้าใช่ไหมพี่น้องก็นวดเสร็จใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วพี่น้องก็ทาครีมกันแดด50ปุ๊บไปพี่น้องปุ๊บชุ่มหมดวันพี่น้องแต่ถ้าคนไหนรู้สึกว่าแห้งนะคะถ้าคนไหนรู้สึกว่าแห้งกระปุกอีกรอบ ปุ๊บไปเรื่อยๆก็ใส่กระปุกไปดาพี่น้องเนี่ยใส่กระปุกอย่างนี้ไปดามันมีกระปุกเล็กกระปุกหน่อยใส่ไว้อย่างนี้ดานี่เอาไว้ใส่เด้อนี่จ้ะมันจะขุ่นๆนัวๆพี่น้องจ๋า เสร็จแล้ว เองเอาไว้ทาหน้าทั้งวันกลางคืนใช่ไหมคะ อันที่สองก็คืออะไรรู้ไหมพี่น้องจ๋า มันอุ่นอย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่าใครมีร้านนวดพี่น้อง ยิ่งเดี๋ยวนี้มันหนาร้อนเนาะ หนาร้อนหรือว่าฝรั่งเข้าไปจาก บ้านเองเขาจะไปเที่ยวเมืองไทยอย่างกันนี่นะ แล้วที่นี่ก็เมืองเองมาจากฝรั่งเขาอยู่ยุโรปเฮ้ยเขาตัดชาวต่างชาติพี่น้อง เขาอยู่ยุโรปเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวบ้านเอง เสร็จแล้วก็ต้องแบบว่าก็รู้อยู่ว่ามัน บ้านเองมันอาจจะไม่เหมาะก็ได้พี่น้องแต่ก็ไม่เป็นไรก็ทำได้แต่โดยไม่จำเป็นต้องอุ่นก็ได้หรือใครจะแบบใช้อุ่นก็ได้นะคะต้มน้ำอย่างนี้แหละเอาใส่ไว้แล้วก็ไปนวดหลังให้เขาพี่น้อง ทำเป็นแน่ครีมเขาเรียกกันนะนวดหลังให้เขาเขาจะได้ชุ่มชื่นหลังชุ่มทั้งตัวเลยพี่น้องอ้าวเป็นผลดีนะคะพี่น้องจ๋า เห็นไหม อันนี้ประโยชน์ข้อที่2นะคะ เห็นไหมข้อที่3ก็อย่างที่บอกค่ะพี่น้องใครเป็น เขาเรียกอะไรใครเป็น เลเซอร์มาเพื่ออะไรนะพี่น้องก็เอาไปนวดเลย ไปนวดไปทาดูค่ะ อันนี้ได้ใช้ได้นะคะ พี่น้องเพราะว่าอะไรมันจะได้ ชุ่มชื้น ใครเป็นเลเซอร์ใครทำอะไรมานะคะ แต่ถ้าเกิดใครแพ้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ไม่ต้องทาด้วยค่ะ อันนี้สูตรยายเพ็ญน่ะก็คือว่าถ้าใครแพ้แต่ที่แน่ๆมันจะมีสิวขึ้นมาด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ไม่ต้องตกใจ ลองสูมันไปสัก2 อาทิตย์ สิวบางทีมันเป็นเขาเรียกอุดตันนี่มันขึงมาพี่น้อง สู้กับมันไว้ ทำไปเลยพี่น้องจ๋ามีประโยชน์ ทำเป็นมีดีนะคะ พี่น้องเป็นครีมกลางวันและครีมกลางคืน เห็นไหมจ๊ะข้อดี ข้อ2เอาไปนวดลูกค้าคนไหนมีร้านนวด ไม่ว่าคนอยู่ต่างประเทศหรืออยู่บ้านเอง เอาไปอุ่นๆไว้อย่างนี้พี่น้องแช่อุ่นไว้ แล้วก็นวดพี่น้องโอ้ยคือจะสดชื่นเนาะมันชุ่มเนาะ ดีเด้อันนี้ใครทำไม่ทำก็ไม่ได้ว่าเด้อมันไม่ได้เหนียวมากไง ถ้าเองถ้า ปกติคนร้านนวดเขาจะเอา น้ำมันมะพร้าวไปนวดให้ลูกค้าเนาะพี่น้องแต่ถ้าเกิดเติมไอ้ตัวนี้ไปนะวาสลีนไปนะมันนุ่มเด้มันนุ่มเนียนเด้พี่น้อง มันรู้สึกมันนุ่มนะพี่น้อง แค่พี่น้องเอาลองทาหนาก็รู้แล้วนี่แล้วก็ยายเพ็ญจะเอาตรงนี้เด้อ นี่จ้ะพี่น้อง มันจะนุ่มเด้พี่น้องจ๋า นุ่มชุ่มชื้น ปรับผิวแห้ง ให้กลับมานุ่มเนียนคืน พี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อ3 รอบจ้ะ3 รอบนวดเข้าไปค่ะ นวดไปนวดมาก็ทำสูตรอันนี้แหละ คิ้วกุ้งมาลงรูปเคียวเนี่ยพี่น้องอย่าลืมเด้อจ้ะนี่แหละยายเพ็ญอาจจะบอกแล้วบอกอีกเด้อค่ะ แต่อันนี้ยายเพ็ญ ตอนที่คลิปก่อนๆเนี่ยยายเพ็ญจะทำเฉพาะเหมือนว่าให้ทำแค่หนา อันนี้ทำไปเลยพี่น้องเก็บได้แต่คนอยู่คนเดียวนะคะ3 เดือนนะคะยายเพ็ญทำทีหนึ่งนะ แล้วอย่างไรรู้ไหมพี่น้องเอาทาผิวทาตะตุ่มทาข้อศอกทำอะไรได้หมดแต่ว่ามันไม่เหนียวเนื้อหน้าดี แต่พยายามโทษทีนะคะ พยายามนวดให้มันจน แห้งนะจ๊ะ แค่นี้เอง แล้วก็จะได้ผิวออกมางามสดใสเปล่งปลั่งพี่น้องจ๋าแล้วก็สูตรที่ยายเพ็ญบอกไปเมื่อวานเรื่อง นวดครีมด้วย นีเวียนะคะพี่น้องสลับกัน ก็ได้ เพราะว่าแต่บางคนที่ถูกก็นีเวียก็ทำไปนีเวียนะคะ แต่ต้องขยันทำทุกวันเด้อไม่ใช่ยายเพ็ญอุ้ยพอทำไปแล้วไม่เห็นเป็นไรเยอะไม่เห็นนะถ้าไม่ขยันไม่มีทาง ขยันอย่างเดียวพี่น้อง ดูไอ้เฟซบุ๊กยังดูได้เลยไอ้ยะขอโทษนะคะ ดูเฟซบุ๊กดูได้เลย ทำสวยทำไมจะทำไม่ได้ เองจะได้สวยไปด้วยกันพี่น้อง เห็นไหมคะ น่ะอะไรอย่างอื่นเองยังทำได้เลย พี่น้องนวดหนาเส้นหรือว่านี่บอลโอ้เมื่อคืนนี้ยายเพ็ญนวดหนาเองยายเพ็ญก็ดูบอลอิตาลีอิตาลีชนะอุ้ยถูกใจ แล้วคืนนี้ยายเพ็ญก็จะดูอีกยายเพ็ญก็จะนวดหนาทิ้งไว้ เสร็จแล้วถ้าเกิดใครแบบอยากอึดอัดเหนียวเนอะนะนะพี่น้องก็ไปล้างซะ ล้างน้ำเปล่าเฉยๆด้วยล้างน้ำเปล่าเฉยแต่ถ้าเกิดคนคิดว่ามันเขาเรียกนะมันอึดอัดอะก็ล้างสบู่ล้างหน้าหรือว่าล้างโฟมก็ได้ แล้วก็ไอ้ที่เหนียวเหนียวที่มันเหลืออยู่ยายเพ็ญบอกไปตั้งหลายรอบแล้วว่านวดเข้าไปอีกพี่น้องนวดเข้าไป อีตรงเหนียวๆนั่นแหละมันทำให้ผิวเองชุ่มชื่น แล้วก็อะไรรู้ไหมหน้าก็ใสปิ้งพี่น้อง แล้วก็ทาแก้มทาลิปสติก ทาลิปสติกเด้ออย่าลืมเด้อทาลิปสติกเพราะปากเฟือดไม่ได้รุ่นเองต้องมีสีนิดหนึ่งเองพี่น้อง เสร็จแล้วอะไรรู้ไหมคะ แล้วก็ทาแต่งหน้าก็ติด อย่าลืมนะคะคิ้วดาค่ะยายเพ็ญบอกหลายรอบแล้วคิ้วดาเพราะนี่คิ้วมันก็จะขึ้นเนาะเพราะมันชุ่มชื้นเนาะ งามหมดสรุปแล้ว อะไรนะทำแค่นี้ที่เองทำแค่สูตร มะพร้าวสกัดเย็นกับวาสลีนสรุปแล้วงามทั่วร่างกายพี่น้อง คนข้างกันก็จะได้ชื่นใจเองที่นี่เสร็จแล้วอะไรรู้ไหมคะ ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยไอ้น้อยๆนะก็ไปแตะตรงนี้ก็ฉีดน้ำหอมก็ติดตั้งหลายอย่างประโยชน์ของวาสลีนน่ะ ขอบคุณเขาด้วยค่ะเขาทำเซตมาเรียบร้อยเองก็เนี่ยมา เอามาเพิ่มเติมซะเอามาปรับปรุงแต่ง ถ้าเกิดคนที่ดูคลิปที่แล้วดูแล้วดูอีกก็ไม่เป็นไรนะคะแต่อันนี้ยายเพ็ญทำแบบใหญ่เลยจะได้ทำแบบให้ครอบครัวทุกคนในครอบครัวดูเนาะ เหมือนเดิมค่ะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทำ ทาได้รุ่นพี่รุ่นไหนก็ทาได้เมื่อแม่เองนะพี่น้องเพราะแม่เองปู่ย่าตายายนะพี่น้องพ่อเฒ่าแล้วเนาะคนแก่แล้วเนาะ พี่น้องก็ลองเอาไปลูบให้ยายเขาตาดูสิ นุ่มเด้พี่น้องทาให้แกไปถูกเนี่ยผิวแกน่ะจะได้ชุ่มชื้นแล้วยายตาก็จะได้ชื่นใจอุ้ยนี่นะเนาะลองไปทาให้ท่านดูเด้อค่ะนั่นน่ะลองดูนะคะชุ่มชื้นค่ะเผื่อแบบว่าแกแห้งเนาะเองคนเราอายุเยอะแล้วขาดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อันไหนที่มันเป็นสิ่งดีๆก็ลองทำไปนะคะ แต่สรุปแล้วก็คือว่าช่องยายเพ็ญสบายๆ ก็คืออยากให้พี่น้องมาดูแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับก็ได้จ้ะถ้าใครเป็นยายเพ็ญก็ขอบคุณค่ะใครไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ค่อยๆไต่เต้าขึ้นไม่เป็นไรค่ะ เอาไปทำกันเลยค่ะคนไหนทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีความสุข สุขใจก็ทำไปถ้าคนไหนไม่ทำก็ไม่เป็นไรค่ะเขามาดูก็ยังดีพี่น้องไปแอบทำอย่างไรดียายเพ็ญไม่ว่าดอกไม่ต้องอะไรเลยแต่ที่แน่ๆนะคะขอบคุณนะคะเมื่อวานน่ะโอ้เดี๋ยวดูหัวใจมุนโมไปอุ้ยคนกรุงเทพเรียกเยอะแยะพี่น้องบ้านฉันเรียกมุนโม จ้ะ นะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณนะคะดูแล้วดูอีกไม่เป็นไรเนาะอันนี้อย่าลืมไปทำกันนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอให้มีวันเวลาที่ดีค่ะสวัสดีค่ะ